ก็ไม่มีอะไรมากหรอก ก็แค่จะมาบอกว่าฉันน่ะ เป็นกบ ฉันมากับน้ำท่วมเนี่ย ฉันมานั่งอยู่หลังบ้านคนคนหนึ่ง ก็ไม่รู้เหมือนกัน ทำไมเขาพากันมาไล่จับฉันก็ไม่รู้ ฉันก็วิ่งหนีดิ สงสัยว่าเขาคงคิดว่าฉันเนี่ย จะให้หวยเขาได้แล้วนะ เออ เบื่อจริงๆเลยพวกมนุษย์เนี่ย นึกว่าฉันเนี่ยเป็นกบนำโชค จะสามารถให้หวยพวกนี้ได้ ฉันก็ไม่รู้เรื่องของเรื่องหวยหรอก ฉันเป็นกบฉันไม่เคยเล่นอะไรทั้งนั้นเลย เบื่อจริงๆเลยพวกมนุษย์นี่ ชอบหลงงมงายกับไอ้ตัวเลขบ้าๆบอๆเนี่ย ฉันจะไปรู้เรื่องแล้วเนี่ย ฉันก็เอาตัวของฉันไม่รอดเหมือนกันเนี่ย แต่แค่สีของฉันเนี่ย มันดูสวยงาม ดูแลรูปหล่อ น่ารัก สาวๆที่เป็นกบที่ เห็นฉันน่ะ พากันมาชอบฉันกันใหญ่เลยเนี่ย เออ แค่นี้ฉันก็มีความสุขแล้ว ไม่เห็นจะต้องไปเล่นเลขเล่นหวยอะไร พวกมนุษย์เนี่ย ไม่รู้เรื่องอะไรเลย ฉันก็วิ่งหนีจากบ้านโน้นมาบ้านนี้ เออ แล้วฉันจะอยู่เป็นสุขไหมเนี่ย ฉันก็ได้แต่หลบอยู่ตามพุ่มไม้ โอ้ย อยากจะบอกไอ้พวกมนุษย์จริงๆเลย อย่ามาไล่จับฉันเลยนะ ฉันอยู่ในน้ำของฉันดีๆอยู่แล้วนะ ตอนเนี้ยฉันก็ไม่รู้เลยฉันจะไปซุ่มอยู่ตรงไหนเนี่ย เอ้ย มีแต่มนุษย์นะมามองดูฉันตั้งหลายคนเนี่ย เดี๋ยวฉันต้องไปหาที่หลบก่อนนะ บ๊ายบาย แต่แค่อยากจะบอกว่าฉันก็เป็นกบธรรมดาเนี่ยแหละ ไม่ต้องมาไล่จับฉันหรอกนะ